สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวสคริปต์ขุดเหมืองแบบใหม่ เป็นการคลิกเพื่อขุด อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันเป็นยังไง อันดับแรกคือเราต้องใช้ใบอนุญาตในการขุดเหมืองนะครับ กดใช้ไป มันจะ spawn object ออกมาเห็นไหมครับ object ในที่นี้เราก็เข้าไปอยู่ใกล้ๆ object ที่ spawn ออกมา กดตัว E หนึ่งครั้งแล้วคลิกซ้าย คลิกซ้ายหนึ่งครั้งเนี่ยเท่ากับการสุ่มไอเทมหนึ่งครั้ง จะมีโอกาสได้ไอเทมหรือไม่ได้ไอเทม แต่ถ้าได้ไอเทมมันจะสุ่มต่อว่าคุณจะได้ไอเทมชนิดไหน โอเคครับ ลองไปเรื่อยๆ แร่ดิบ โอกาสพวกนี้สามารถตั้งได้ใน config นะครับ ว่าเราจะให้มันได้แร่ไหนมากกว่ากัน หรือว่าให้มีโอกาสได้มากกว่า กว่าเท่าไหร่ เพิ่มได้หมดเลย ก้อนเพชร อ่ะ โอเค หินแตกแล้ว แปลว่าไม่มีแร่ธาตุอยู่ในหินก้อนนี้แล้ว ต่อมาเราก็ลองอีกสักก้อนหนึ่ง ว่าโอกาสแตกของหินน่ะมันจะเยอะหรือน้อยขนาดไหน มันก็สามารถตั้งได้ใน config เหมือนกัน โอกาสแตกของหิน อ่ะ หินก้อนนี้แตกง่าย โอเคครับ ประมาณนี้ครับ เรามาดูไอ้นี่ต่อ การทำงานของสคริปต์ว่าหนักขนาดไหน อ่า ตัวนี้นะครับ ชื่อสคริปต์เหมืองตัวใหม่ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง พอเราเริ่มขุดเนี่ย มันจะขึ้นมากขนาดไหน ลองดู ศูนย์จุดสาม ให้ ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดศูนย์สาม ถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้า ขณะที่เราทำงาน ซึ่งมันจะไม่มีผลต่อการที่จะทำให้เซิร์ฟคุณหน่วงแน่นอน เพราะว่ามันกินทรัพยากรน้อยมากๆ โอเค ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม